สนามข่าว 101
ครับกลับมาคุยกันต่อนะครับช่วงที่3ของสนามข่าว101นะครับ
ครับ
ช่วงนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกันนะครับอย่างที่เรา คุยกันตลอดนะครับว่าบ้านเราเองก็มีเรื่องที่ต้องปรับปรุงต้องปฏิรูปกันหลายด้าน ประเด็นเรื่องโลจิสติกหรือการขนส่งเนี่ยมันก็เป็นประเด็นหนึ่งที่พูดกันเยอะนะครับว่าเป็นต้นเหตุ อย่างหนึ่งนะครับที่เป็นปัญหาที่ทำให้ต้นทุนในการ
อืม
ผลิตสินค้าของเราเนี่ยนะครับมันเพิ่มสูงขึ้นรวมถึงต้นทุนชีวิตของประชาชนด้วยนะครับเรื่องการเดินทางไปไหนมาไหนได้ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยเรื่องนี้กันนะครับในประเด็นเรื่องการปฏิรูปประเทศด้านโลจิสติกส์นะครับกับดร.ศิวิกา
ครับ
ดุษฎีโหนดท่านเป็นคณบดีคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณปรเมศนะคะสวัสดีคุณเกณฑ์สิทธิ์แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์ครับเรื่องของโลจิสติกในประเทศเราเนี่ยเมื่อเทียบกันแล้วกับประเทศเพื่อนบ้านเอาใน AEC เราก่อนเนี่ยเราอยู่ในระดับไหนยังไงฮะ
ก็ระดับค่อนข้างดีนะคะถ้าพูดกันคือตรงนี้เนี่ยเรามองใน
อืม
ถามว่าดีเนี่ยเอาอะไรมาวัดคือพูดกันเองหรือเปล่านะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าที่เรามองในเรื่องนี้เราก็อ้างอิงไปกับ
อืม ครับ
ตัววัดของทาง World Bank World Bank เขาจะมีการ
ครับ
compile มีการรวบรวมนะคะ สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็น logistic performance นะคะก็ออกมาเป็น
ฮะ
index คือเป็นดัชนีชี้วัดความสามารถทางโลจิสติกของแต่ละประเทศ
ครับ
อันนี้เขาก็ทำรวบรวมขึ้นมาก็ ประมาณ2ปีครั้งนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็ compare คือเปรียบเทียบกับทั่วโลกในฝั่งของเราเองเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ย เราก็นับว่าคือถ้ามองทางตัวอาเซียนนะคะมองเฉพาะอาเซียนเราก็บอกว่าของเราเนี่ยอยู่ลำดับที่3สำหรับตัวดัชนีตัวนี้ของทาง
อืม
World Bank ทำไว้นะคะลำดับที่3ของเรา
อืม
เราเป็นรองสิงคโปร์อันนั้นเขาก็เป็น hub ทางโลจิสติกอยู่แล้ว
ครับ
นะคะแต่ที่เราเป็นรองอีกอันดับที่2ทางอาเซียนนี่ก็คือทางมาเลเขา
ครับ
อืม
นะคะแล้วของเราก็นับว่าเป็นอันดับที่3ซึ่งถามว่า
ครับ
ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดีนะคะเพียงแต่ว่ามันน่าจะไปได้ดีกว่านี้อีกเราต้องพูดอย่างนี้ค่ะ
อืม ครับ มันมีปัจจัยอะไรหรือมีอะไรที่เป็นรูปธรรมให้เห็นที่อาจารย์บอกว่ามันน่าจะไปได้ดีกว่านี้แสดงว่ามันมีสิ่งที่ยังเป็นปัญหาต้องปรับปรุงต้องเปลี่ยนแปลงกันอยู่มีอะไรบ้างล่ะครับอาจารย์ครับ
อืม
ค่ะใช่คือตรงนี้เนี่ยทาง World Bank ก็อย่างที่บอกเราอิงกับทางตัวชี้วัดตัวนี้นะคะซึ่งเขาวัดกันเนี่ยคือเขาวัดทั้งหมด6ด้าน
ครับ
ครับ
ด้านที่1คือประสิทธิภาพทางด้านกระบวนการศุลกากร
ครับ
อืม
นะคะ
อืม
อันนี้ต้องเรียนตรงๆค่อนข้างดีนะคะไม่ได้มีปัญหามากมาย
อืม
นะคะ อีกด้านที่2ก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของระบบการค้าและการจัดส่งสินค้า
ครับ
นะคะอันนี้คือพวก infrastructure ทั้งหลายแหละนะคะอันนี้เนี่ยที่เราอาจจะยัง นิดหน่อยนะคะไม่ค่อยคือถามว่าจะบกพร่องก็ไม่ ก็คือประเด็นที่เราเป็นได้ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่านะคะ
ฮะ
อันที่3ก็คือการกำหนดราคาค่าขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ นะคะคืออันนี้หมายถึงว่าความสามารถของผู้ประกอบการในเรื่องของการให้บริการอะไรต่างๆพวกนี้อันที่4นี่คือการปรับปรุงความสามารถและคุณภาพการให้บริการด้านโลจิสติกส์คือเรื่องของ quality of logistics service อันนี้ก็มองในฝั่งของผู้ประกอบการ
ครับ
นะคะอันที่5นี่คือพูดถึงเรื่องของ tracking and tracing คือความสามารถในการติดตามตรวจสอบอะไรต่างๆเหล่านี้และอันที่6ก็คือความตรงต่อเวลาของการขนส่งสินค้า
อืม
นะคะอันนี้ต้องอธิบายนิดนึงว่าตัว index ตัวนี้เขาทำมาเนี่ยเขาทำยังไงคือเขาเป็นลักษณะของการ สอบถามนะคะเป็นการเหมือนกับการออก survey ไปยังผู้ประกอบการนานาต่างชาตินะคะที่ข้ามชาติมาทำ
ครับ
อืม
ธุรกิจอยู่ในแต่ละประเทศเพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้มาเนี่ยคือความรู้สึกของผู้ประกอบการต่างชาติพวกนั้น
ครับ
ซึ่งลักษณะของการทำธุรกิจของเขาเนี่ยต้องเรียนว่าเขาเข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วผู้ประกอบการข้ามชาติที่เข้ามาทำธุรกิจโลจิสติกส์ในแต่ละประเทศเนี่ยเขาจะไม่มองการลงทุน นะคะคือโลจิสติกส์เป็นอะไรที่ลงทุนต่ำอยู่แล้วต้องพูดอย่างนี้นะคะโลจิสติกส์เนี่ยเครือข่ายเนี่ยโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันเป็นของรัฐอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นถนนไม่ว่าจะ
อืม
ครับ
เป็นรางหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะเพราะฉะนั้นที่เขาเข้ามาเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการสร้างพวกศูนย์กระจายสินค้าและที่สำคัญที่สุดในแง่ของการของโลจิสติกส์ก็คือการโยกย้ายสินค้าเนี่ยนะคะก็คือการขนส่งเพราะฉะนั้นพวกนี้ถ้าเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะไม่ มาลงทุนกันเองในเรื่องของการขนส่งเขาก็จะมองประเทศที่มีความพร้อมตรงนี้เพราะฉะนั้นความพร้อมของการขนส่งเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอะเครือข่ายหรือโครงสร้างไอ้ตัว infrastructure นี่ก็เรื่องหนึ่งอีกเรื่องนึงคือความพร้อมของผู้ประกอบการ
ครับ อืม ครับ
ครับ
นะคะที่เรามีผู้ประกอบการมากน้อยแค่ไหนที่จะ แล้วคุณภาพเป็นยังไงนะคะความสามารถในการทำงานเป็นยังไงเรื่องของการแข่งขันทางราคาพวกนี้ก็จะอยู่ในปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะอีกอันนึงก็คือเรื่องของกระบวนการที่เป็นเรื่องของศุลกากรอะไรอันนั้นก็ไม่มีปัญหาคือตอนนี้
อืม ครับ อืม อ่า
ที่เราอาจจะเป็นจุดอ่อนเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยศุลกากรมันก็ ไม่ถึงกับเป็นปัญหามาก
ครับ
นะคะเรื่องของโครงสร้างก็ไม่มีปัญหา
ฮะ
นะคะก็อาจจะเป็นเรื่องของผู้ประกอบการที่อาจจะยังมีไม่หลากหลายเท่ายังมีผู้ประกอบการที่
อืม
คือความรู้สึกของเขาก็คือเขายังถูกจำกัดนะ
ครับ
ตัวเลือกเขามีน้อยนะคะอันนี้ก็คือมุมมองในแง่ของบริษัทข้ามชาติแล้วต้องถามว่าเราจะดูแลตรงนี้ได้ยังไงตรงนี้ส่วนหนึ่งถ้าเราพยายามจะเน้นในเรื่องของการเพิ่มไอ้ตัว
ครับ
Logistics Performance Index นะซึ่งก็จะเป็นคีย์เคยถามบริษัท ต่างชาติว่าเขามองไงเขาก็ยืนยันว่าเขาก็มองตัวนี้ว่าความพร้อมมันมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นถ้าความพร้อมมากเขาก็จะมาลงทุนมากนะคะอันนี้ก็เลยบอกว่าในแง่หนึ่งเนี่ยนะคะอาจจะเป็นเรื่องของระดับของผู้ประกอบการรายย่อยที่จะเป็นลักษณะของเจ้าของนะคะเรื่องของฟลีทเรื่องของ
อืม
รถ ขนส่งอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งณวันนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่เอื้อเท่าไหร่นักนี่คือมองในระดับจุลภาคคือระดับ detail นิดนึงนะคะ
ครับในภาพใหญ่ในระดับนโยบายรัฐล่ะครับอาจารย์ครับควรจะต้องลงมาจัดการปฏิรูปยังไงด้วยไหมครับในช่วงที่ตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการปฏิรูปด้วยทั้งหมดเนี่ยครับ
ค่ะในระดับของนโยบายรัฐนี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตัวนโยบายรัฐเนี่ยจะเป็นที่มาของสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในระดับ
อืม
detail ที่เราพูดถึงอยู่เนี่ยทั้งหมดก็สามารถที่จะดูแลได้ในระดับของนโยบายรัฐนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ผู้ประกอบการเพิ่มขึ้นอย่างนี้มันก็อาจจะต้องมีนโยบายในแง่ของการสนับสนุน
ครับ อืม
นะคะในเรื่องของที่ว่าเอ๊ะทำยังไงให้ธุรกิจเนี้ยมันเป็นที่ดึงดูดใจแทนที่จะเป็นรถตู้ขนคนขนส่งคนอย่างเงี้ยนะคะเพราะ
อืม
อืม
ว่าไอ้นี้มันจะมีค่าใช้จ่ายในการเป็นเจ้าของกิจการค่อนข้างสูง
ครับ
นะคะอันนี้ก็จะถือว่าในระดับนโยบายรัฐตรงนี้ก็สามารถที่จะสร้างผู้ประกอบการที่มันมี ความพร้อมแล้วก็มี คือมีปริมาณมากขึ้นแล้วก็มีความพร้อมมากขึ้นได้นะคะแต่นอกจากเรื่องนี้เนี่ยแล้วเนี่ยในแง่ของนโยบายรัฐเนี่ยก็ยังอยากจะเห็นคืออนาคตเนี่ยตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเราแชร์ถนนเงินค่อนข้างกับเรื่องของทั้งการใช้งานในส่วนชีวิตส่วนตัวนะคะกับเรื่องของธุรกิจในเรื่องของโลจิสติกส์การขนส่งสินค้าค่อนข้างเยอะจริงๆแล้วเนี่ยมันจะช่วยลดต้นทุนและมันก็จะสามารถเพิ่มความสามารถในการแข่งขันได้เยอะมากถ้ามันจะมีเส้นทางการขนส่งทางเลือกอื่นๆที่มีต้นทุนน้อยลงนะคะคือต้องบอกว่าการขนส่งทางรถยนต์เนี่ยมีอะไรที่มีค่าใช้จ่ายสูงมาก
อืม ครับ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีในเรื่องของทางรางหรือทางน้ำนะคะนอกจากค่าใช้จ่ายจะลดลงแล้วเนี่ยมันก็จะ
ครับ อืม
เป็นผลดีกับสิ่งแวดล้อมด้วย
อืม
นะคะอันนี้คือในระดับหนึ่งเนี่ยพอค่าใช้จ่ายลดลงเนี่ยความสามารถในการแข่งขันมันก็จะสูงขึ้น
ยัง ครับครับ
นะคะเพราะว่าเราก็มีรูมมากขึ้นมีพื้นที่มากขึ้นในการที่จะไปแข่งแย่งลูกค้าอะไรกันต่างๆ
อืมแต่อย่างทาง
ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างนี้ค่ะเชิญค่ะ
ครับ แต่อย่างทางรางนี่ก็ต้องยอมรับว่าของเราเองก็ใช้ระบบเดิมๆมากันนานเป็นร้อยๆปีนะครับทีนี้พอจะทำเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
มันจะยังไงดีครับคือเราทำทีเดียวเลยไหมครับหรือว่ายังไงดีเพราะว่า คือต้องนอกจากจะทำในประเทศแล้วเนี่ยต้องไปเชื่อมกับต่างประเทศด้วยถูกไหมครับ
ค่ะคือในแง่ของการขนส่งเนี่ยนะคะพอเรา อันนี้ของมองเป็นเรื่องของ ขนส่งสินค้านะคะ
อืมครับ
ไม่ใช่คนนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการขนส่งเนี่ยคืออันนี้ต้องยอมรับว่าสุดท้ายยังไงมันก็ต้องไปต่อด้วยรถถูกไหมคะ
ครับ อืม
เพราะว่าสุดท้ายคือไงรางมันไม่ไปถึงหน้าจุดทุกจุดได้แน่ๆอยู่แล้ว
อืมอืมอืมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นสุดท้ายมันต้องไปต่อที่รถเพราะฉะนั้นตอนนี้รางเนี่ยดีใจมาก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 ไม่รู้จะมากยังไงนะที่มีการพูดถึงรางคู่กันขึ้นมาจริงจังนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีการขยายเส้นทางรางรถไฟมาเป็นร้อยปีแล้วจริงๆไม่เหมือนกับเส้นทางถนนที่เพิ่มมาเป็น1,000%
อืม
อืม
ครับ
เวลาเดียวกันนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็บอกว่าเอ๊ะมันก็เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งมันจะทำให้เรามี ช่องทางมากขึ้นแต่ว่าถามว่ารางมาแล้วเนี่ยมันจะเกิดการขนส่งไหมอันนี้ก็บอกว่ามันไม่เสมอไปรางเนี่ยเป็นโครงสร้างพื้นฐานนะคะอย่างที่บอกว่าเอ๊ะจุดของมันที่มันจะต้องมาเชื่อมโยงเนี่ยคือถ้าเรามองว่าการขนส่งคนเนี่ยเรียนตามตรงคนกับของเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องไปในทางเดียวกัน
อืม
ครับ
อืม
นะคะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือของเนี่ยเราเน้นในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันถูกไหมคะคือเราพูดถึง
ครับ
อะไรหลายๆอย่างเนี่ยต้องเข้าใจว่าเอ๊ะเราพยายามจะแยกระหว่างคนกับของหรือเปล่าคือเรามองในแง่ของธุรกิจเนี่ยเราก็จะเน้นของเป็นหลักเพราะฉะนั้นของเนี่ยคือการเชื่อมโยงเนี่ยพอไปถึงปลายทางของขอบ ขันธสีมาขอบแดนประเทศแล้วเนี่ยมันจะมีการเชื่อมโยงต่อกันไปยังไง
อืมอืม ครับ
นะถ้ามันจะ smooth ต่อกันไปเลยคือสามารถต่อรางไปได้กับทางนี้เขาอันนี้มันเยี่ยมมากแต่มันก็กลายเป็นว่าเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลคนเดียวได้
อืม
อืม
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นในระดับหนึ่งเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าเอ้ยคุณถ้าพูดถึงของนะคะคุณไปอยู่ตรงนี้ยังไงไม่ต้องผ่าน
ครับ
กระบวนการวิธีการการข้ามแดนอยู่แล้วซึ่งอันนี้หวังว่าจะได้มีการ พัฒนาปรับปรุงที่มันไม่ต้องเสียเวลามากนักสามารถทำล่วงหน้าได้คือสามารถพอของไปถึงปุ๊บไอ้อันนี้ทำรอเรียบร้อยเราก็ผ่านปุ๊บไปเลยทีนี้ถ้าเราเป็นไปได้ก็คืออยากให้เห็น
อืม
ในลักษณะของเส้นทางที่มันเชื่อมโยงอย่างยุโรปเนี่ยค่ะที่มันจะเชื่อมโยงต่อกันอย่างนี้มันก็จะเนียนมากต้องพูดอย่างนี้คือมันจะไม่สะดุดในระหว่างแต่ละขอบของแต่ละประเทศแต่ถ้ามันไม่สามารถทำในระดับภาคใหญ่นั้นได้เนี่ย
ครับ อืม ครับ
มันก็ยังเป็นไปได้ที่ว่ามันจะต้องมีการmove out คือขยับออกจากรางไปเป็นรถช่วงนึงแล้วก็ไปต่ออย่างเงี้ยซึ่ง
อืม
อืม
ตรงนี้เนี่ยในแง่นึงเนี่ยมันก็จะมีความวุ่นวายนะคะในการที่เราเปลี่ยนโหมดของการขนส่งทุกครั้งมันก็วุ่นวายตอนนั้นมันก็จะต้องมี อะไรอะคะ facility ต้องมี
ครับ อืม
ปัจจัยสนับสนุนอะไรต่างๆอะไรนี้เพิ่มเติมเข้ามาก็ยังเป็นไปได้
อืม
ครับ
อย่างในต่างประเทศอย่างในยุโรปอเมริกานี่รถไฟความเร็วสูงของเขานอกจากจะโดยสารแล้วนี่เขาใช้ขนส่งสินค้าด้วยไหมครับอาจารย์
ความเร็วสูงกับขนส่งสินค้า ไปด้วยกันเลยนะคะคือความเร็วสูงเนี่ยค่าใช้จ่ายมันน้องๆเครื่องบิน
อืม อืม
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็มีสินค้าคือสินค้ามันก็อย่างที่บอกเราต้องการการแข่งขันเพราะฉะนั้นเราต้องการอะไรที่มันคือถ้าเป็นสินค้าที่มันเป็นพื้นราคาไม่ได้แพงมากไม่ได้มีมาจิ้นสูงมากอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้ความเร็วสูง
อืม ครับ
อืม
อืม
เพราะความเร็วสูงนี่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นความเร็วสูงเนี่ยอย่างในอย่างญี่ปุ่นเนี่ยจะเห็นภาพชัดมากเพราะเขาใช้เยอะมากจริงๆ
อืม
ครับ
นะคะมันจะเป็นการมองในแง่ของ urbanization ในแง่ของการขยายเมืองมากกว่า
อืม
อืม
นะคะมันจะมีผลในเชิงนั้นมากกว่าคือลองนึกถึงนั้นมองใกล้ๆอย่างเงี้ยอย่าง อะไรเดียอย่างวรรณสอนบังเอิญบ้านนี่ค่ะ นะคะคือ weekend เนี่ยรถมันจะติดมากเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการที่เราจะ
ครับ
นักศึกษาเข้ามาเรียนนักเรียนไม่ถึง
อ่าเรียนพิเศษกัน
ครับ
นักศึกษาอะไรต่างๆแต่นี่ถ้าเกิดจะขยายคือไม่อยากให้มันมาแออัดในกรุงเทพอะไรเงี้ย
ครับ อืม
เราออกไปอะไรต่างๆแล้วนี่คนในกรุงก็ออกไปได้คนต่างจังหวัดก็จะมาได้อย่างรวดเร็ว
อืม ครับ
คือแบบว่าเพราะฉะนั้นคุณจะสามารถขยายเมืองได้มากขึ้น
ฮะ
อืมอืม
นะคะ ทุกๆความเร็วที่เพิ่มขึ้นแล้วมันทำให้คุณไปแต่ละจุดเนี่ยที่เร็วขึ้นได้20นาทีคุณก็ขยายเมืองไปได้เท่ากับระยะทางที่20นาทีมันใช้ในเวลาเดินทาง
ครับ
ใช่ไหมคะคือถ้าเราเดินทางได้สั้นลง20นาทีเนี่ยเราก็สามารถเดินทางได้ไกลขึ้นเท่าไหร่อันนี้เขาก็จะมองอย่างนี้เพราะฉะนั้นในแง่ของการสร้างรถไฟความเร็วสูงเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ associate กับในเรื่องของ business logistics สักเท่าไหร่
อืม
อืมครับ
ครับ
นะคะแต่มันมองในแง่ของการขยายเมืองในแง่ที่ว่าเอ้ยถ้าคุณจะไปมีอย่างตอนนั้นเนี่ยที่เขาจะขยายเพิ่มในญี่ปุ่นเนี่ยนะคะคืออาจารย์จงสวัสดิ์เนี่ยนี่ต้องบอกว่า
อืม
ทีมของทาง logistics reform เนี่ยจะมีศิริกากับอาจารย์จงสวัสดิ์ที่ทางคณะพาณิชยโทษทีค่ะคณะบริหารธุรกิจ จะมาช่วยกันเป็น head อยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะอาจารย์จงสวัสดิ์จะบอกคือเคยไปคุยกับพวกญี่ปุ่นก็บอกเนี่ยอย่างมิตซูบิชิเลยจะตั้งบริษัทคือจะตั้ง complex ใหม่ของเขาในแง่ของการผลิต
อืมอืม ครับ
นะคะเขาลงทุนใกล้ๆไม่ได้เพราะมันแพงมากแต่เขาไปลงทุนไกลออกไปนิดนึงเขาก็ไม่สามารถที่จะขนคนคือคนทำงานเนี่ยมันเป็นพันคนมันจะเข้าไปได้ไงมันก็เลยต้องขยายไอ้เส้นทางของรถไฟฟ้าไอ้โทษทีค่ะรถไฟความเร็วสูงออกไป
อืม
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นมองในแง่นึงเนี่ยความเร็วสูงเนี่ยมันคือเน้นในเรื่องของ passenger เน้นในเรื่องของคนแล้วก็เน้นพอเรื่องของคนปุ๊บความคุ้มความอะไรเนี่ยมันไปมองในแง่ของมันคือเป็นอีกมุมมองนึงละอีกช็อตนึงละไม่ได้เกี่ยวกับทาง
อืม อืม ครับ
business logistics คือ impact ที่มีกับ business logistics เนี่ย ต้องบอกตามตรงว่ารถไฟความเร็วสูงไม่มากเท่าไหร่
อืม
ถ้าจะมากเนี่ยนะคะคือรถไฟรางคู่
อืม
อืม
เพราะรางคู่
ที่เรากำลังจะทำกันเนี่ยนะครับ
ใช่
เออ
ค่ะเพราะรางคู่นี่มันจะทำให้เกิดความสม่ำเสมอในการให้บริการมันไม่ต้องไปรอกันมันมีรถมันสวนทางกันได้เลยคือทุกวันนี้เนี่ยที่เราเรียกชุมทางใช่ไหมคะคือมันต้องเข้าไปรอที่จะแบบว่า
ครับ อืม
สับราง
เปลี่ยนโยกย้ายสับรางกันรถตรงนี้มาขามาไปขาไปมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
นะคะแล้วมันก็จะมีจุดพักเป็นระยะแล้วพออันใดอันหนึ่งเนี่ย มันสะดุดปุ๊บเนี่ยมันทำให้สะดุดทั้งระบบ
อืม
พอสะดุดทั้งระบบเนี่ยเรื่องของเวลาเรื่องธุรกิจเน้นในเรื่องต่างๆหรือความแม่นยำในเรื่องของเวลาอะไรต่างๆมันเลยพึ่งพาไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้ามีรางคู่มาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับโลจิสติกมากกว่าเยอะนะคะในแง่ของ
อืม ครับ
business logistics มากกว่าที่จะเป็นความเร็วสูง
ก็ ฮะแสดงว่าที่รัฐบาลชุดนี้กำลังทำอยู่นี้ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วในการ ปฏิรูปด้านโลจิสติกส์ใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกใจทุกท่านค่ะ
อืม
ฮะฮะ
นะคะแล้วก็ถูกใจคนดูมากในเรื่องนี้เพราะว่า
อืม
ครับ
ครับ
อย่างที่เราเน้นนะคะ
ฮะอาจารย์ครับขออีกเรื่องหนึ่งเรื่องทางน้ำล่ะครับอาจารย์เราไม่ค่อยได้พูดถึงกันเลยเรื่องการพัฒนาการขนส่งทางน้ำนี่มันจะต้องทำอะไรกันขนาดไหนยังไงบ้างไหมครับ
ทางน้ำเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันจะเป็นโหมดของการขนส่งที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในแง่ของการใช้ พวกเชื้อเพลิงนะคะแต่มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องเวลาบ้างแต่มันก็มีสินค้าหลายตัวที
ฮะ อืม่
มันรอได้
ครับ
อืม
คือไม่ได้รีบร้อนในเรื่องต่างๆเหล่านี้ทีนี้ทางน้ำเองเนี่ยจริงๆโดยส่วนตัวก็อยากเห็นมากนะมีอาจารย์ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่คณะอาจารย์วิชิตหล่อจิรชุนกุลเธอตั้งแต่ศิกาเข้ามาทำงานที่นิด้าปุ๊บเธอก็บอกว่าเอ๊ะไปช่วยดูทางนี้หน่อยได้ไหมว่าโลจิสติกมันจะสามารถใช้เส้นทางน้ำในการขนส่งได้บ้างไหม
ฮะ อืม
นะคะซึ่งมันเป็นอะไรที่สวยงามมากถ้าทำได้
ครับ
นะคะแต่ทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าทั่วโลกเนี่ยยังมีการใช้เส้นทางน้ำอย่างไม่เป็นประสิทธิภาพเท่าไหร่นักในแง่ของการขนส่งทางธุรกิจ
ครับ
นะคะเพราะว่าปัจจัยจริงๆเนี่ยมันค่อนข้างมันมีปัจจัยค่อนข้างเยอะนะการ
อืมครับ
maintenance เส้นทางน้ำนี่คือมันจะวุ่นวายกว่าการ maintenance ทางรถไฟหรือว่าทางถนน
อืม
คุณพูดถึงการที่ต้องทำแผนที่ร่องน้ำเพราะว่า
อืม
ทางน้ำที่เราเห็นเนี่ยเราเห็นอย่างเงี้ยไอ้ข้างล่างมันไม่ได้ลึกเสมอกันหมด
ครับ อืม
แล้วมันจะต้องมีการทำแผนที่ร่องน้ำแล้วก็เอ้ยถ้าออกพ้นร่องน้ำนี่ปุ๊บเนี่ย
อืม
ครับ
บางทีเรือมันไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้อย่างเงี้ยมันจะต้องมีการติดตามทำอยู่อย่างตลอดเวลา
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เรื่องที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือช่วงที่มันมีการครอสกันระหว่างถนนกับน้ำมันก็จะมีสะพาน
อืม ฮะ
อืม
และสะพานเนี่ยณวันนี้ที่เรามีกันหลายจุดแล้วตลอดเส้นทางน้ำที่เราสามารถใช้แทนได้เนี่ยมันไม่เอื้อกับการขนส่ง
ครับ
อืมคือไม่ได้
มันต่ำอย่างนั้น
เท่าไหร่
คิดเผื่อ
ใช่ไหมครับ
มันต่ำใช่
อ่า
เออ
ค่ะ
อ่า
หลายๆจุดที่แบบว่าคือถ้าไม่ใช่สะพานใหญ่ๆในเมืองเนี่ยนะคะนึกออกใช่ไหมคะคือไอ้สะพานใหญ่ๆที่อยู่ในเมืองในแต่ละจังหวัดเนี่ยอันนี้ยังมองแล้วก็แบบเฮ้ยมันจะมีปัญหาหน่อยแต่มันจะมีสะพานเล็กๆน้อยๆที่มันเกิดขึ้นแล้วมันค่อนข้างต่ำเนี่ยมันจะทำให้เป็นปัญหาค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นถ้าจะทำเนี่ย
ฮะ ครับ
มันก็เลยเหมือนกับยังไงคะมันต้องรู้กันเยอะถ้าจะพูด
ครับ
อืม
อย่างนี้นะคะ
ครับ
ครับ
คือในทางยุโรปเองเขาก็ยังอยากเห็นให้มันเกิดมากขึ้นต้องพูดอย่างนี้
ฮะ ฮะเอาละครับแหมมีข้อมูลน่าสนใจมากเลยนะครับเรื่องเหล่านี้คงได้มีโอกาสคุยกันอีกนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอสวัสดีคุณเจนสิทธิ์สวัสดีท่านผู้ฟังนะคะ
สวัสดีครับ ครับนั่นคือดร.ศิวิกา ดุษณีโหนดนะครับคณบดีคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิดานะครับก็มาคุยกับเราเรื่องของการปฏิรูปประเทศด้านโลจิสติกส์นะครับมีอะไรอีกมากมายที่เราจะต้องทำกันนะครับแต่ว่าค่อยเป็นค่อยไปอย่างยั่งยืนละกันนะครับ
ฮะ อ้าว
สนามข่าว101
โดยประกันเศรษฐีรีไทร์สีเด้งจากไทยประกันชีวิต คิดเคียงข้างทุกชีวิต โทร 02 203 5588 อายุมากขึ้นดูแลตัวเองมากขึ้น ด้วยแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมโสม ใหม่ แปรงสีฟันซิสเทม a ซูเปอร์สไปรัลเพิ่ม 2 ขนาด Compact และ XL เพื่อตอบรับทุกขนาดช่องปาก